ปลาแซลมอนกันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราเอาเครื่องใส่ก่อนนะคะ เราจะเอาเครื่อง ใส่เกลือ ซื้อมาเนี่ยเอาเอาเอานี้ใส่ก่อนค่ะพี่น้อง คน อ่ะใส่ลงไปเลย ต้องไปคนมันนะคะพี่น้องใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนปรุงเครื่องนะคะอีกรอบนึง อ่ะพี่น้องมามาปรุงเครื่องก่อนค่ะ จะได้อร่อย นี่สองช้อน อ่ะ พอสุกแล้วเราก็ค่อยเอาลงเอาขึ้นมาแล้วก็ค่อยใส่ต้นหอมผักชีนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราคนได้นะคนได้แล้ว ลงไปพี่น้องเยอะๆเลยเออ ปลามันเละละ เลย ค่ะ ผักชีลงเลยพี่น้องสุกแล้ว สุกแล้วนะคะพี่น้อง อืม ร้อย เปื่อยเลยนะคะพี่น้องอืมตักขึ้นมาเลยอย่างนี้เลย คุณนะ โอ้ดูสิ พี่น้องมันเปื่อยเลยหัวปลานะเปื่อยเร็วนะ นี่ค่ะพี่น้องมาทานข้าวด้วยกันนะคะพี่น้องประเทศต่างประเทศนะคะต้มยำหัวปลาแซลมอนค่ะ ชิมไปก่อนพี่น้องอร่อยยังไม่ชิมเลย อือหือ แซ่บหลายพี่น้อง ต้มยำหัวปลาแซ่บจริงใส่มะเขือเทศตั้งเยอะ อร่อยพี่น้อง สุดยอดเลย ขออภัยนะครับพี่น้องต้องใช้มือ อร่อยจริง อืมคุณรู้ว่าต้มยำหัวปลาแซลมอนอะไรอ่ะหัวปลาปลากระพงนะพี่น้อง ใส่พริกทอดด้วยเนี่ย แซ่บจริงๆพี่น้อง น้ำพริกกะปิเขาบอกว่า ยิ่งแช่นานๆยิ่งอร่อยนะครับพี่น้องขออภัยนะครับต้องเจียมจิ้มแจ่วเหลือหน่อยนึงนี่ แซ่บ อืม อันนี้พริกทอด ข้าวเช็ดมือกระดาษหมดต้องซื้อเลย ไปแล้วเมื่อวานลืมพี่น้อง มะเขือเทศ แซ่บหลายเด้อพี่น้องเอ้ย น้องสาวก็ไปซื้อคนที่คนรู้จักนะพี่น้องเขาขายให้มาเยอะนะ ทั้งเนื้อทั้งอะไรมาเยอะแยะเลย ใช้มือค่ะพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บเด้อพุ่นนะพี่น้อง อืมกินหัวปลาถ้าว่างแต่ก้างนะพี่น้อง ก้างมันเยอะพี่น้อง ลืมน้ำพริกไปเลย อร่อย แซ่บมากพี่น้องเลย เช็ดมือก่อนครับพี่น้อง มือเสร็จจะได้ลาพี่น้อง อืมเดี๋ยวเข้าไปล้างเอา เป็นผ้าเช็ดมือ เดี๋ยววันนี้ต้องไปซื้อกระดาษให้ได้เลย ลืมเมื่อวานนี้ไปไว้ลืม เอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเลย ก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในประเทศต่างประเทศนะคะเราไปขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะพี่น้องเพื่อจะได้มีกำลังใจทำ อี พี หน้าต่อไปค่ะก็ขอให้พี่น้องอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะคะทำมาค้าขายเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะคะพี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้อง พี่น้องคนไหนที่ตอบคอมเมนต์ไม่ทันก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้อง ถ้า ถ้าคนไหนมาไปมาที่บ้านก็จะตามไปที่บ้านค่ะบางทีหาไม่เจอก็ขอโทษขอไปนะคะไม่ได้ไม่ได้หยิ่งนะคะพี่น้องขอโทษด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ